คันนี้เป็น Mazda 2 Diesel นะ มีน้ำมันเครื่องออกมาที่บริเวณฝาวาล์วเยอะมากเลย พอดีลูกค้าไปทำแอร์แล้วเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ ตอนนี้กำลังรื้ออยู่ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพวกฝาครอบวาล์วมันแตกนะ ไปทำที่อื่นมา แล้วก็พวกยางเบ้าหัวฉีดมันเสีย แล้วก็เขาก็เอาอีพ็อกซี่อุดมา น่าจะนะ แต่เดี๋ยวรื้อดูก่อน ครับขั้นตอนการรื้อก็คือมันต้องรื้อไอ้พวก แป๊บหัวฉีดออกก่อนทั้งหมดนะครับเพราะว่าฝาครอบวาล์วเนี่ยไอ้มันจะมีตัว ไอ้ที่กดก้ามปูกดหัวฉีดไว้ครับแล้วก็ตัวแป๊บน้ำมัน อันนี้ต้องถอดออกก่อน แล้วก็ รื้อตัวหัวฉีดเบ้าหัวฉีดออกนะครับ แต่คันนี้น่าจะต้องโดนเปลี่ยนยางเบ้าหัวฉีดบนล่างด้วย น่าจะเสียหมดแล้วครับ ดูคือแบบ อาการเหมือน รื้อมานานแล้วอ่ะพวกเขม่าอะไรเต็มฝาเลยครับ
ที่เราเป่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 าแล้ว กาว
มันอัดกาวมาป่ะ มันเป็นเกล็ดอะเกล็ดมันเกล็ด อีพ็อกซี่อะ
เออ มันเก่าเก่า
อ่ะ เพิ่งเคยเห็นนะพี่ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็กำลังพยายามงัดไอ้หัวฉีดออกก่อนตอนนี้คือ มันยาอีพ็อกซี่มาหมดเลย งัดไม่ออกเลย ติดเละไปหมดเลยเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้ก็แกะไอ้ตัวหัวฉีดที่มีปัญหาออกมาแล้ว เหมือนมัน ใส่มาไม่ดีแล้วมันมีพวกเศษกาวอะไรพวกนี้อยู่ในหัวฉีดด้วย เละหมดเลยฮะ
นี่นะครับแหวนลูกสูบนะครับแหวนลูกสูบ
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้นะครับเป็นแหวนหัวฉีดที่รื้อออกมานะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้น่าจะเคยรื้อมาแล้ว ทำให้ตัวแหวนรองหัวฉีดนะครับ มันเสียพอมันเสียปุ๊บเนี่ยไอเสียมันก็ดันขึ้นมาข้างบนนะครับ บริเวณยางฝาวาล์ว
นี่ ดัน
นี่เห็นที่เป็นจุดดำๆนะครับ ที่มันบี้ เสร็จแล้วพอมันร้อนมากๆ ไอตัวยาง เบ้าหัวฉีดนะครับ มันก็ละลาย นี่ พอมันละลายนะครับ มันก็เละยางฝาวาล์วแล้วไอเสียมันก็ออกมาทางยางฝาวาล์วทำให้ฝาวาล์วมันเสียหายนะครับ ก็คือถ้าจะแก้ตรงนี้มันต้องเปลี่ยนตัวแหวน เปลี่ยนชุดยางเบ้าหัวฉีดบนแล้วก็ยางเบ้าหัวฉีดล่าง แล้วก็ทำความสะอาดรูเบ้าหัวฉีดใหม่ทั้งหมดเลย แต่คันนี้น่าจะเป็นมานานแล้วนะเพราะว่ามันร้อนจนในตัวนี้มันละลาย จนมันเป็นพลาสติกเหนียวๆเต็มฝาเลยนะครับ นี่ก็เปลี่ยนตัว ฝาครอบวาล์วนะครับ เป็นตัวใหม่ไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ซีลเบ้าหัวฉีดชุดใหม่นะครับ เบิกศูนย์เบ้าหัวฉีดล่างซีลฝาครอบวาล์วรอบๆเลยครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็เดี๋ยวประกอบเจ้าตัวแหวนรองหัวฉีดนะครับ ชุดใหม่เข้าไป แหวนรองหัวฉีดที่เป็นแหวน ทองเหลืองนะครับทองแดง ประกอบเข้าไปแล้วก็ทำความสะอาดตัวเบ้าหัวฉีด แล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทเตรียมส่งงานกันนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเจ้าตัวแหวนหัวฉีดเข้าไปนะครับ ลองสตาร์ทเช็ครั่วก็น่าจะส่งงานได้แล้วสำหรับปัญหานี้ที่มีคราบบนหัวฉีดนะครับ ในรถ Mazda 2 ดีเซล คือไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาเหมือนกันคันนี้ แต่ว่ามันมีพวกพลาสติกละลายคราบกาวเยอะมาก ก็ต้องรื้อล้างเช็คเปลี่ยนใหม่หมดเลย ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ตอนนี้กำลังลองสตาร์ทสิ่งที่เปลี่ยนนะครับ ก็มีชุดยางฝาวาล์วยางเบ้าหัวฉีดบนล่างครับ ด้านในฝาครอบวาล์วแล้วก็ด้านบนฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแหวนทองแดงรองหัวฉีดนะครับ ใหม่ทั้ง4หัวร้านทำความสะอาดอุปกรณ์ใหม่เรียบร้อย ตอนนี้สตาร์ทดูก็ยังไม่มีไอเสียรั่วออกมานะครับ น่าจะใช้ได้ปกติแล้ว